เอาตั้งใจเน้อเตรียมตัวรับพร ขอ อนุญาต อ่านเรื่องราวขององค์หลวงปู่มั่นซะก่อน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมกิจกรรม งานเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เนื่องในโอกาสได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ ในวาระปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนา ได้ดำเนินการเสนอชื่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเพื่อให้องค์การยูเนสโกประกาศยกย่องและร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประกาศยกย่องให้พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ ในวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และบรรจุให้มีการเฉลิมฉลองครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ชาตกาลในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกันทั่วทุกจังหวัดและทั่วประเทศและให้มีการจัดกิจกรรมศาสนพิธีทำบุญตักบาตรไหว้พระสวดมนต์ฟังพระธรรมเทศนาเจริญจิตตภาวนาและจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อส่งเสริม สันติภาพดังนั้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้มีโอกาสร่วมยกย่อง ประกาศให้พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพในวาระนี้ ด้วยว่าท่านพระอาจารย์มั่นเป็นพระมหาเถระผู้มีข้อวัดปฏิบัติอันงดงามยิ่ง ผู้ซึ่งชนชาวไทยให้ความเคารพนับถือได้น้อมนำข้ออรรถะข้อธรรมะของท่าน มาเป็นแบบอย่างในการประพฤติในการปฏิบัติเพื่อรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของท่านที่มีคุณูปการต่อชนชาวไทยและชาวโลกได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนขององค์ท่าน คณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหารสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหารร่วมกับ องค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหารจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองในวาระครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตกาลพระอาจารย์มั่นที่ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพณวัดป่าวิเวกวัฒนารามในวันที่ สิบเก้า ประกอบพิธีส่งน้ำ อาทิ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อาทิธาตุ หลวงปู่จามมหาปุญโญในวันที่ยี่สิบทำบุญตักบาตรเช้า และประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาฟังพระธรรมเทศนา ในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ยี่สิบมกราคมเป็นต้นไป อันนี้ เป็นงานของวัดนะฉะนั้น ได้แจ้งบอกแก่คณะชีคณะญาติโยม นะให้ได้ร่วมตัวกันเด้อแล้ววันที่สิบเก้า ส่งน้ำอาทิขององค์หลวงปู่มั่นในภาคเช้านะหลังจากฉันจังหันแล้ว นะญาติพี่น้องวางเว้นก็ให้เข้าไปส่งน้ำอาทิธาตุขององค์หลวงปู่มั่นอาทิธาตุขององค์หลวงปู่จำ นะประกอบพิธีคล้ายคล้ายกันกับส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะแต่งานย้อมลงมานะงานเล็กลงมานะจากนั้นวันที่ยี่สิบเช้าก็ตักบาตรนะถวายทานพระเจ้าพระสงฆ์ฉะนั้นคณะชี นะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นวันพระนะ ผู้ค้าอาตมะไม่ได้ลงมาฉันนะจนจะแล้วเสร็จงานขององค์หลวงปู่มั่นนละนะถึงจะได้ลงมาแต่ครูบาจะบิณฑบาตพรุ่งนี้วันพระบิณฑบาตแล้ววันที่สิบเก้าก็บิณฑบาตแยกสายวันที่ยี่สิบ จะบิณฑบาตสายเดียว ชัวช้างหมู่บ้านสายกลางหมู่บ้านก็สายถนนใหญ่ นะหมู่สิบสองหมู่สิบสามก็ให้มาใส่บาตรถนนใหญ่ นะวันนั้น ทางคณะชีก็ฉัน ตามปกตินะจะขึ้นส่งจังหันก็สุดแท้แต่นะใครอยู่ก็อยู่เดี๋ยวจะแบ่ง นะกวนบาตรลงมานะเฉพาะวันที่ยี่สิบนะวันที่สิบเก้านี่จะมีครูบาสองรูปบิณฑบาต ปกติในนามวัดหนองนองนะ นี่ก็เป็นเรื่องเป็นการเป็นงานนะของหมู่เจ้าทั้งหลายนะคณะชีผู้บวชตามองค์หลวงปู่มั่นผู้บวชตามองค์หลวงปู่เสาผู้บวชตาม คุณย่าคุณยายทั้งหลาย หลวงปู่มั่น นะเกิดอยู่อำเภอเลอจังหวัดเลอ หลวงปู่มั่นอายุได้กี่ปีบวชพระได้กี่ปี หลวงปู่มั่นจำพรรษา มุกดาหารจำพรรษาที่ไหนพ่อสอใด หลวงปู่มั่น นะสอนว่าอย่างใดแต่นี่หมู่เจ้าจะต้องได้คำตอบชัดเจนนะ ท่านพระอาจารย์มั่นมรณภาพขณะอายุได้กี่ปีบวชเป็นพระได้กี่พรรษาประชุมเพลิงที่วัดไหนจังหวัดอะไรนะใครเป็นผู้ประกาศยกย่อง หลวงปู่มั่นสอนว่าอย่างไรนะอันนี้ควรจะคิดสักหน่อยนะเราเป็นนักบวชเวลาเขาถามนะบอกคุณแม่คุณแม่หลวงปู่มั่นอายุได้กี่ปีนะจักนะอ่าเพิ่นนิพพานอยู่สิเลยจักนะหลวงปู่มั่น จะนิพพานแล้วนายเตียงศิริขันธ์ นะสมัยนั้นนายเตียงศิริขันธ์เป็น เอ่อสส นะสมัยนั้นเป็นผู้รักผู้ใหญ่ในจังหวัดสกลนครนะแล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา นะ อาราธนานิมนต์ไปนิมนต์องค์หลวงปู่มั่นเป็นผู้แรกนะออกมาจากหนองผือนาใน นะองค์หลวงปู่มั่นเพิ่นก็พิจารณาแล้วว่าเออถ้าเพิ่นนิพพานอยู่จากบ้านหนองผือนาในบ้านนอกคอกนาหมูหมากาไก่งัวควายทั้งหลายก็จะล้มตายเพราะนะคราบสรีระสังขารของเพิ่นนะเพิ่นก็รบเร้าให้ออกให้ออกให้ออก นะคือให้ผ่าเพิ่นออกมาจากป่าดอนหนองผือนาในนะจนมาถึงที่สุด นายเตียงสิริขันธ์จัดรถรับนะตระกูลอุปถากทั้งหลายที่เป็นญาติพี่น้องนะของ ตระกูลชัวนนท์เตรียมรถรับนะรับองค์หลวงปู่มั่น ขึ้นจากถนนจากพนานิคมแลนเขาสกลนครสี่สิบกิโลนะแล้วก็ ถึงวันนั้นนะคืนนั้นเองละที่เพิ่นนิพพานนะถึงวันนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะถึงหนองเออถึงวัดป่าสุทธวาสนะถึงไม่กี่ชั่วโมงพระก็นิพพาน วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองเวลาตีสองสามนาทีนะนับจากปีนั้นมาจนถึงปีนี้นะก็เจ็ดสิบปีนะนับตั้งแต่เพิ่นเกิดมาในโลกนี้ก็ได้ร้อยห้าสิบปีเขาว่าชาตกาลชาตกาลแปลว่าปีเกิดนะนับตั้งแต่ปีเกิดมาจนถึงปีนี้อย่างคุณย่าของพวกเรา นะนับตั้งแต่ปีเกิด มาจนถึงปีนี้นะของเพิ่นก็ร้อย นะของโอหลวงปู่จามร้อยสิบปีนะของคุณย่านี่ร้อยสิบแปดปีนะอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ คือการถือกำเนิดเกิดขึ้นมานะหมู่เจ้าทั้งหลาย ได้มีโอกาสอย่างน้อยนะให้ได้ไปสรงน้ำอาทินะวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบมีกิจการงานก็ไปได้ นะในงานของตัวแต่สิบเก้าเนี่ยนะเป็นโอกาสที่เหมาะที่ควร ได้สรงน้ำบูชาอันนี้บอกกล่าวเรื่องของโอหลวงปู่มั่นนะให้หมู่เจ้าทั้งหลายได้สำนึกใคร่ครวญตรึกตรองในฐานะที่พวกเรานะบวชตามเพิ่นนะคุณย่าคุณยายคุณย่าคุณชีทั้งหลายนะให้ได้สำนึกนะโอหลวงปู่มั่นเพิ่นบอกไว้สอนไว้ ชีวิตที่ได้ความดีงาม นะอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่จะต้องอาศัยนะชีวิตที่มีคุณงามความดีแสดงว่าบุญกุศล ธรรมะมรรคผลคุณงามความดีนะพาให้คนคนหนึ่งนะเป็นคนดีได้พาให้คนคนหนึ่ง นะได้ชีวิตส่วนตัวนะได้ชีวิตส่วนตัวที่งดงามได้ชีวิตส่วนตัวที่สวยงาม ได้ชีวิตส่วนตัวที่ควรจะเป็นชีวิตนะอันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องใคร่ครวญให้มากนะเพราะชีวิตของคนคนหนึ่งนะขี้ริ้วขี้เหร่ก็ตนเองทำเอาไว้จะสวยงามก็ตนของตนทำเอาไว้นะเมื่อเป็นเช่นนี้หน้าที่เราควรฝึกตนให้อยู่ได้ด้วยสติปัญญาด้วยความกตัญญูกตเวทิตานะด้วยบุญกุศลที่เราฝักใฝ่ตั้งใจอย่างนี้เป็นต้นยิ่งเฉพาะพวกเราผู้เป็นพระเณรเถรชีจะต้อง คำนึงถึงความงามเบื้องต้นคือศีลท่ามกลางคือจิตใจที่สุดคือสติปัญญานะถ้าเราเทียบนะคุณานุคุณของโอหลวงปู่มั่นภูริทัตโตความงามในชีวิตขององค์ท่าน นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่ท่านเล่าไว้นะคุณย่าแก้วท่านเล่าไว้นี่ไม่มีที่ติงามเบื้องต้นคือศีลวัดปฏิบัติงามท่ามกลางคือจิตใจที่สงบสุขนะสันติเบาสบายงามในที่สุดคือปัญญานะกว้างขวางดุจแผ่นดินภูริทัตโตเป็นฉายาพระของท่านแปลว่าผู้มีปัญญาประดุจดังแผ่นดินนะแสดงว่าโอหลวงปู่มั่นได้ปัญญาทั้งอาตีตังสยานปัญญาในหนหลังปัญญาในขณะนี้และปัญญาในการข้างหน้านะปัญญาในการข้างหน้าคือยังรู้ได้นะโอหลวงปู่มั่นเนี่ยเพิ่นสร้างพระคน สร้างพระที่เป็นคนให้สอนคน โอหลวงปู่สอนพวกเรานะคุณย่าสอนพวกเราอย่างนี้เพราะทั้งองค์หลวงปู่และทั้งคุณย่านะต่างก็เป็นสานุศิษย์เป็นลูกศิษย์ชั้นต้น ขององค์หลวงปู่มั่นฉะนั้นในองค์หลวงปู่มั่นท่านมีปัญญากว้างไกลพิจารณาแล้วท่านไม่สร้างวัดให้มากท่านไม่สร้างพระพุทธรูปพระเรื่องพระเครื่องพระเหรียญนะแต่องค์ท่านสร้างพระคน นะคนพูดได้สอนได้ นะท่านสอนคนที่เป็นบวชเป็นพระแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์จากนั้นนะครูบาอาจารย์ก็นำมาสอนพวกเรานะอย่างคุณย่าสอนคุณชีทั้งหลายนะอย่างนี้เป็นต้นแล้วลูกหลานก็ได้มาอาศัยอยู่ในร่มบุญร่มกุศลคุณงามความดีนะอย่างนี้เป็นต้นนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุ ชื่นชมยินดีนะในญาติพี่น้องลูกหลานทั้งหลายที่ให้การบำรุงนะพระสงฆ์คณะชี นะอย่างไม่มีข้อแม้นะไม่มีเงื่อนไขว่านี่คณะชีนี้พระสงฆ์ นะโดยเฉพาะในหมู่บ้านของพวกเรานะคณะชีก็ได้รับการยกย่องเคารพกราบไหว้นะทัดเทียมกับพระสงฆ์เช่นกันถ้าคณะชีไม่งาม นะเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดขี้ริ้วขี้เหร่อย่างนั้นนะเขาไม่ให้นะการดูแลไม่ให้การบำรุงอย่างแน่นอนนะนี้เป็นหลักเหตุและหลักผลหลักความเป็นจริงแต่เมื่อใดก็ตามพระลูกพระหลานทั้งหลายงามนะเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนะคณะชีก็งามตามไปนะอย่างนั้นศรัทธาลูกหลานญาติโยมชาวบ้านเขายินดีเขาพอใจนะอย่างนี้เนื้อนาบุญนะอันงดงามจึงจะเกิดขึ้นนะก็ขออนุโมทนาสาธุนะกับญาติพี่น้องลูกหลานวงวานว่านเครือ ที่ให้การดูแลนะพระภิกษุสามเณรเทนชีนะคณะชีก็ไม่ได้ละเลยเพิกเฉยนะให้ขัดเกลาให้มีน้ำใจอาทรนะต่อกันและกันทั้งชุมชนนะหมู่บ้านนะญาติโยมทั้งหลายนะเป็นลำดับเป็นลำดับไปนะผู้ข้าแล้วโดยส่วนตัวก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะที่เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติได้ปฏิบัติได้กระทำนะการกล่าวเป็นข้อคิดในวันนี้เป็นเอเตนะสัจจวเชนะเป็นสัจจวาจานะขอน้อมบูชาคุณานุคุณของครูบาอาจารย์วันนี้เป็นวันครูคุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายทำไว้ในวันนี้ หนึ่งบูชาคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายสองบูชาคุณของคุณครูนะที่สอนหนังสือหนังหามาในโรงเรียนนะจนที่สุดเราเป็นเราในวันนี้ สามนะบูชาคุณของพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายที่เรานับถือท่านเป็นครูของพวกเราคุณงามความดีที่เราทำในวันนี้จงเป็นพลวะเป็นปัจจยะเป็นนาเครื่องทิพย์ของแก้วบูชาคุณานุคุณของคุณครูตั้งแต่ครูผู้แรกจนถึงนาครูในใจของพวกเราท่านทั้งหลายโดยลำดับสืบต่อไปตั้งใจรับพรเด้อ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังเดหังกิปะเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนารโสยธามานิชุติระโสยธม นิโย วิวันชันโนสัม โลโก วินาสตุมาเตปวัตวันดารายโยสุกิ อายุโกภาวะปิวาดานาสิลิสเนชังวุธาปัจจาอิโนชาตารโอ ธัมมาวัฏ ติอายุวันโนสุขัง ปาลัง อายัญชโกดาคินาดินาสังกมิสุปฏิติตาดีคาลตังอิตยาสัทธนาโสปกปติโสยติธัมโมชยานิดาสิโต เปตานาปุชาจกตาราราบารัญชาภิคุมนานุปดินังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ ภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา อามาพุทธานุมาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุมาเวนัสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต